วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมได้อ่านหนังสือชื่อว่าสืบจากไสยนะครับเป็นเรื่องราวของคดีฆ่าแหม่มโจแอนพอผมได้ยินคำว่าสืบจากไสยอ้าวตำรวจเนี่ยมีการสืบเรื่องราวคดีความโดยใช้ไสยศาสตร์เหรอ ปิดด้วยไสย
ครับครับครับ
คำว่าไสยะเนี่ยคุณออฟอาคุณคิดถึงเรื่องอะไร
อ๋อ ไสยะก็ต้องเป็นเรื่องของพิธีกรรม
พิธีกรรม
ผี
ผี
แต่ไม่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่
แบบ
อ่า
แต่อันนี้ไม่ใช่
ขอเทวดารักษาเมือง
อ๋อ
โอ้โห ถ้าคุณจำได้นะจตุคามรามเทพองค์พ่อจตุคามรามเทพเมื่อก่อนดังมากเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดยิบย่อยในเรื่องของคดีความเนี่ยเป็นยังไงนะผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน
รามเทพท่านสององค์ ค่ะ
ถ้าไม่ใช่พ่อกูว่าไม่เจอ
เออ
ในที่สุด
ผมอยู่กับจ่าแจงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณอาจ่าแจงอ่าผมจะผมขอเรียกคุณอาแล้วกันนะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณอาได้เข้าไปร่วมสืบคดีแหม่มโจแอน หายตัวไป
ครับใช่
หายตัวไปตั้งแต่ปีไหนครับคุณอา
ปีสามแปดไปปีสามแปด
ปลายปีสามแปด
อ๋อ
ครับ
แล้วก็มาปิดคดีได้ปีสามเก้า
ปีสามเก้าต้นปี
ใช้เวลาปิดคดีกี่ปี กี่วัน
ถ้าเริ่มจับคดี
ครับ
ผู้กำกับให้ผมเริ่มจับคดีเลยเนี่ยทั้งทีมเนี่ย
ครับ
ก็เจ็ดวันก็ปิดคดีได้
เจ็ดวันปิดคดีแล้วอย่าบอกนะว่า
เลิศมาก เขาหากันร่วมอาทิตย์อย่างนี้
ปิดด้วยไส
ครับครับครับ
คำว่าไสยะเนี่ยคุณออฟอาคุณคิดถึงเรื่องอะไร
อ๋อ ไสยะก็ต้องเป็นเรื่องของพิธีกรรม
พิธีกรรม
ผีเออของเอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ผี ทำของ หรือไปถามผีแบบที่คุณสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้
เออก็ได้อะถือว่าเป็นไสยะก็ได้อะ
อ่าฮะแบบ
แต่ไม่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่
อ่า
แต่อันนี้ไม่ใช่
ขอเทวดารักษาเมือง
อ๋อ
โอ้โห
ยิ่งใหญ่มาก
นี่ผมบอกเลยนะถ้าคุณจำได้นะจตุคามรามเทพองค์พ่อจตุคามรามเทพเมื่อก่อนดังมากเอาละฮะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดยิบย่อยในเรื่องของคดีความเนี่ยเป็นยังไงนะผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน
รามเทพท่านสององค์ ค่ะ
คุณอาเป็นตำรวจ
ครับ
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนประจำอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ภาคใต้ครับอยู่ที่ผมเป็นตชด
อืม อืม
ครับ
อยู่อยู่ภาคใต้อยู่ทุ่งสงนะ
อยู่ทุ่งสง
แล้วเสร็จแล้วก็ พิธีกรรมที่เขาทำกันเนี่ยเพิ่งมารู้จักผมรู้จักกับท่านสมชายตอนนั้นเป็นร้อยเอก
ครับ
เป็นผู้ เป็นหัวหน้านปภอยู่ที่นครศรี
ครับ เอาถ้างั้นในฐานะที่สมมุติว่าเราเราทำงาน
อย่างนี้ เป็นตชด
อยู่ตชดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแล้วทำไมคุณอา
ก็ต้องมีความเชื่อหรือไม่มีความเชื่อตอนนั้นคุณอา
อ่า
ไม่ไม่ได้มีความเชื่ออะไรเลย
ไม่มีความเชื่ออะไรเลย
ครับไม่
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไหมในหัวตอนนั้น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีก็เฉพาะหลักเมืองที่ที่ที่กรุงเทพนี่ไง
ครับ
อ่าศาลหลักเมือง
ก่อนไปก็ขออาราธนาท่านบอกให้ขอ
มีแค่นั้นเลย
คุ้มครองคุ้มครอง
คุ้มครองแค่แค่นั้นแหละ
อ่าฮะไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางอะเชื่อไหม
ไม่ผีสางไม่ใช่ละไม่ไม่มี
เทพองค์เจ้า
ไม่มี
เข้าทรง
ไม่มี
ไม่มีอยู่ในหัวเลยนะแล้วอะไรล่ะทำไมอยู่ๆถึง
ไม่มี
มีเรื่องของการสืบคดีด้วยไสยศาสตร์ได้
ก็เอางี้เริ่มเริ่มต้นไปก่อนเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้ฟังจาก ต้นตำรับเลยคือ
อืม
พันตำรวจสรรเพชรธรรมาธิกุล
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นท่านเป็นผู้กำกับอยู่ที่นั่น
ครับ
ก็เรื่องราวของท่านเนี่ยท่านสมชายนี่ก็เล่าเล่าให้ผมฟังอีกทีนึง
ครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยองค์พ่อเนี่ยเขาก็ไปส่งขอหวยกันที่วัดนางยาท่านผู้กำกับก็อยากไปด้วย
อื ม
หมายถึงมีการองค์ลงทรงเจ้าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่
แล้วองค์ลงทรงเจ้าที่เป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ยังยังไม่ใช่
ยังอ้าว
อ๋อ
แม่นางยานี่ก็หมายถึงแม่ของ เทวดาองค์นี้
คุณรู้จักไหมแม่นางยา
เขา
อยู่ที่วัดนางยา
อ่าเขาเชื่อกันว่าเป็นเป็นเป็นเทวดาผู้หญิงหรือว่า
อืม
บางคนบางบางฝ่ายก็เชื่อว่าเป็นพระนางเลือดขาว
เออเห
อืม
ที่เป็นแบบอ่าที่แบบว่าบริพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นบริสุทธิ์อ่ะเป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีมลทินแต่ว่าทำไมทุกคนต้องมา
รอ อืม ครับ
ป้ายมลทินให้เขาด้วยเขาก็เลยแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นั่นอยู่
อ่า
อืม
ทุกวันนี้ครับ
ครับตอนนั้นก็คือมีร่างทรงแล้วยังไงต่อครับคุณอา
เสร็จแล้วก็ก็ไปขอหวยกันพอขอหวยกันเสร็จแล้วแม่นางยาก็บอก
อืม
ซึ่งมันไม่น่าเชื่อก็บอกว่าอยากได้ก็ไปนู่นที่นี่ที่นี่ไม่มี
ไปไหน อืม
ไปเอาที่นู่นศาลา
ครับ
อืม
ศาลาก็มีเลขอยู่ไง
อืม
ครับ
ก็ถูกกันทั้งตำบล
อ้าวแล้วคุณอาถูกไหม
ไม่ผมไม่ได้ไปเขาเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋ออ๋อเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังอยู่นะ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เออ แม่นางยาเนี่ยก็บอกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าเนี่ยเขารอมึงมาตั้งตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
จะให้สร้าง หลักเมืองอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
ทำพิธีถอนอาถรรพ์แก้อาถรรพ์
อืม
อืม
เพราะว่าดวงเมืองเนี่ยถูกพราหมณ์สาปไว้ เขาบอกว่าไปหาร่างทรงนายเขาบอกว่าจะไปเอาร่างทรงที่ไหน
อืม
ก็ไปหาดูก็ไปเอา คนก็แนะนำไปก็ไปตามกูผ่องมา
ครับ
กูผ่องก็คือพ่อค้าซาลาเปา
โก
ความ
อ๋อโก
ผ่องนะ
อ่าโกผ่อง
พอง
ซึ่งใครที่สายจตุคามรามเทพเนี่ยจะต้องรู้จักโกผ่องแน่นอน
รู้น่ารู้จักดี
อ่า
อ่าฮะครับ
โกผ่องก็ขายซาลาเปา
อืม
อยู่ที่ตลาดนั่นแหละรายได้เล็กๆน้อยๆแล้วแกก็อยู่ตามอัตภาพอ่ะแกเดิมแกเป็นเขาเรียกว่าทรงเซียน
ครับ อืมฮึ
อืม
เซียนแบบเซียนของคนจีนอะไรพวก
อ่า
อ๋อเป็น
นั้นอ่ะ
เป็นร่างทรงเซียน
แบบโปยเซียนโปยเซียนอย่างนี้ใช่
อ่าคล้ายๆนั่นอ่ะ
เอ่ออะไรประมาณนั้น
ไหม
เสร็จแล้วนายก็ก็ ให้ มาส่งตอนแรกลงมาก็คนที่ลงมา คนแรกก็คือพญาชิงชัยลงมาหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักเออหัวเราะ
อืม ครับ
แบบหัวเราะตลอดแต่ฮี่ให้ฮี่ให้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็พอ องค์นี้ออกไปอีกอันนี้ใหญ่กว่าก็ลงมาลงมาเสร็จก็มาถามว่า
อืม
เมื่อกี้เนี่ย ลูกน้องกูบริวารกูกูลงมาแต่เนี้ยกูมาเอง
อืม ครับ
แล้วนายก็ถามว่าเป็นใคร ถ้าไม่ตอบก็เลยเขียนกระดาษให้ไปถามไอ้หนวดไอ้หนวดคืออาจารย์ขุนพันธ์
อาจารย์ขุนพันธ์
อ่า
คุณพันธรักษ์ราชเดช
ท่านท่านพลตำรวจตรีขุนพันธ์ทลักษณ์ราชเดช
อ่าฮะ ครับ
ก็โอเคเนี่ยไปถามก็เอากระดาษเนี่ยไปถามท่านขุนพันธ์ท่านขุนพันธ์ก็ตอบว่าเนี่ยองค์ท้าวจตุคามรามเทพเนี่ยที่เฝ้าพระธาตุเนี่ยเทวดารักษาเมืองอยู่ที่นี่
อืม
อดีตเคยเป็นกษัตริย์ก็เล่าให้ฟังอะไร
ครับ
เสร็จแล้วก็พอมา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มาทำพิธีทรงก็พอรู้ว่าท่านเป็นใครแล้วเนี่ย ก็มาทำพิธีกันที่ ห้องห้องห้องเก็บของของโรงพักข้างหลังโรงพักสถานที่ติดกับศาลหลักเมืองตรงนั้นแหละ
ครับ ครับ
ก็ทำกัน ท่านสมชายเนี่ยที่เล่าให้ผมฟังก็บอกว่า
ครับ
ก็ไม่ไม่เชื่อ
อืม
ว่าถ้าเชื่อจริง เนี่ยเงี้ยฟันไม่เข้าหรอก
อืมอ่าอ่า
อ่า
อ่า
ท่านก็บอกว่า มึงเอาเอาเลยฟันกูภาษาใต้
อืม ครับ
ท่านก็อนุญาต
หมายถึงหมายถึงว่าตอนนั้นโกผ่อง บอกเลยว่าอาจอยากลองใช่ไหม
อ่า
มามาฟันกู
อ่า
แล้วยังไงครับ
ท่านสมชายก็
ฟันเลยเหรอ
ฟันเลย
ไม่โทรศัพท์เรียกรถรถมาก่อนรถพยาบาลมา
อ๋อ
อ๋อ
ก่อน
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
มาเตรียมรอ
มีการเตรียมการก่อน
มีการเตรียมการนะเอารถพยาบาลรอๆก่อนนะ
แล้วก็ มีดมารับ
อ๋อ
รับเอง
รับให้คมด้วย
รับด้วย
เลยรับเองเลย
เอาละเอาละโดนแน่นอนโกผ่องคราวนี้
จะได้พร้อม
แล้วเขาว่า ได้ทีท่านก็ เบ่งให้
โกผ่องเบ่งให้เลย
อ่าเบ่งให้ฟันเลย
ครับ ครับ
ก็ฟันตุ้มตุ้มตุ้มสามที
เป็นไงครับเลือดอาบ
ไม่มี
ไม่เข้าโรงพยาบาลไม่ใช่
เสื้อขาดเสื้อที่เราใส่ขาด
เสื้อขาด
อ๋อ
แล้วก็เป็นรอยแดงแต่ว่าไม่มียางบอล
ไม่มีเลือดไหลเลย
ไม่มี
โอ้
ค่าไฟไงค่าไฟมันแพง เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดูโฆษณานะในทีวีอ่ะ เขาโฆษณาว่าประหยัดค่าไฟอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อยากจะติด ก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยเขาส่งมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าเธอแทบตายโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานแล้วก็แอร์อีกทีวีอีกร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงช่วงเดือนเมษาหน้าร้อนนี่นั่งไม่ได้นะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นหลังคาโรงรถต้องใช้พัดลมไอน้ำถึงสองเครื่องนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วยอันนี้คือใช้ไฟแบบเดียวกันทั้งหมดใช้ไฟจากบ้านทั้งหมดเลย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ย จริงนี่ไงเดี๋ยวให้ดู เราเราไม่ได้รู้จักหรอกนะ แต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าแม่ติดถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะเร็วมากแล้วก็ใช้ไฟได้เลยโอ้สุดยอดเลยจริงๆยอมรับแล้วก็ติดตั้งสวยงาม ตู้ตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลย มีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไง เขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดแล้วคุณต้องถามตัวเองว่ากลางวันคุณใช้ไฟมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ร้านป้านี่ป้าใช้ไฟบอกว่าเยอะมากจริงๆเราเห็นจากค่าไฟหมื่นกว่าบาทของเราลงมาอยู่ที่ เจ็ดพัน ถ้าเราใช้ไฟเยอะโอ้โหแม่เชียร์เลยค่ะประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
พอฟังแล้วคุณอาทำยังไง รู้สึกแบบอุ๊ยฉันต้องเจอโกผ่องให้ได้แล้ว
ไม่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 
ยังนะ
ยังไม่รู้เรื่อง
ครับ ไม่รู้เรื่องอืม
ยังไม่สนใจอยู่ดี
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ใจก็เออโอเคเล่าให้ฟังก็ฟังฟังไปงั้นน่ะ
ครับ อือฮึ
โกผ่องก็เออเจอโกผ่องตัวเป็นๆก็ ที่ ที่เขาไอ้น่ะที่เขาทำทำพิธีกรรมนั่นแหละ
ครับ
ก็เออทำก็นั่งดูไปงั้นน่ะ
อือฮึ
ว่ายังไงอะไรยังไงเราก็ ลำดับเพราะว่า วิทยาตำรวจอ่ะมันต้องพิสูจน์ได้
อืม อา
แล้วก็อะไรก็ได้
ครับ
วิทยาศาสตร์ไง
ใช่ไหมมันเป็นวิทยาศาสตร์ต้องนำได้ ท่านสมชายก็บอกอีกหน่อยก็ถ้าสมมติว่าลงไปกรุงเทพเนี่ยก็จะให้ผมเป็นคนพาไป
ครับ
เพราะว่าผมพื้นภูมิเนาอยู่กรุงเทพใช่ไหมคล่องเรื่องนั้นจะไปหาคนนู้นคนนี้ถ้าโกผ่องไปเนี่ยไปไม่ถูกหรอก
ครับ อืม ๆ ๆ
พอหลังจากนั้นก็มันมีการรับการงานงานใหญ่
ครับ
งานใหญ่ซึ่ง จะมีการทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ศาลหลักเมือง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเป็นการเป็นงานเลยที่จะต้อง
อืม
ครับ
ทำนู่นทำนี่ล้างอาถรรพ์และอะไรอะไรอะไร
อ๋อวาง
อาก่อน
เงี้ยวางลักษณะ
ลัคนาวางราศ
ก่อน
เพราะว่า
ี
จะสร้างได้อะนะครับก่อนจะ
ก็เอา นายเขาก็คุยกันท่านสมชายก็คุยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็ว่าลัคนาราศีอะไร
อืม
อยู่ตรงไหนเนี่ยดวงเมืองเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็มันมีหลักความหลักอะไรเนี่ยต้องต้องไป
ต้องเอาอะไรขึ้นต้องเกษตรขึ้นสีขึ้นอะไรอย่างนี้
เอ่อ แล้วก็มันมีหลักที่พราหมณ์เขาไอ้นั่นไว้อะเขา
ครับ
เขาว่าคำสาปของเมืองนคร
วางต้งคำสาปไว้
อืม
นายเขาบอกเอ้ยท่าน องค์จตุคามท่านบอก มึงไม่ต้องเดี๋ยวมีคนไปจัดการ
อันนี้ผ่านร่างโกผ่อง
ใช่พูดกัน
อะฮะ ครับ
ปรากฏว่าอีกสองวันก็มีคนบ้าไปถึงไปฉี่แล้ว <laughs> แล้วก็ถีบล้ม
อันนี้เหรอ?
นั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละเขาแล้วก็
ก็วิกลจริตไง
นี่ขนลุกอยู่นะ ขนลุกอยู่นะ
เขาล้างล้างอาถรรพ์ไง
ล้างอาถรรพ์ไปด้วย ได้เลย โดยคนบ้าเป็นคนล้างอาถรรพ์
อืม
เออเป็นคนบ้าอ่านั่น
ให้เรียบร้อย
เขาถือว่าคือศิวลึงทำคติพราหมณ์เราเชื่อว่าเราจะไม่เอาน้ำ
แหละ ก็เชื่อ อืม
ที่อยู่ต่ำอะค่ะ
อะฮะ
ขึ้นไปราดบนศิวลึงแต่อันนี้คือ
อื
อืม
ม
ถ้าเป็นฉี่ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อย
อ๋อ
อ๋อ ผมก็เพิ่งทราบกันนะ
ใช่
ครับ
เพราะ
เรียบร้อยเลยค่ะ
ผม
ผมไม่รู้
ทุกอย่างจะกลายเป็นหินทันที
อา
อ่าเนี่ยอาถรรพ์ก็ถูกถอด
ครับแล้ว
ใช่
เพราะว่า
ยังไงต่อพอล้างอาถรรพ์เรียบร้อยแล้ว
ล้างอาถรรพ์เรื่องเขาก็ดำเนินการทำพวกนี้หลักเมืองไปฝังฝังอาถรรพ์ของศรีวิชัย
ครับ ครับ
อื
ใช้กระบวนการของ
เป็นการทำพิธีแบบใหม่ อา ทำพิธีใหม่ขึ้นมาไม่ใช่
ไม่แบะ ทำพิธีใบเพื่อมาโดยใช้ศาสตร์ศรีวิชัย
ครับ ครับ
ผมถามกบผ่องเนี่ยเคยสัมผัสไม่รู้หนังสือไม่ว่าอะไรเลยแต่ว่าไล่เลยแต่
คำนวณแบบนั่งคำนวณอย่างนี้เลย
เออทำเงี้ย
อันนี้นี่
เป็นจินตคณิตเลยเหมือนที่หนูเรียนครูมองเลย
อัน ไม่ อย่าง อย่างที่ผมเรียนศาสตร์เต๋ามา นี่คือการนับดาวนะ
ใช่
อ่า
เป็นการนับดาวนะครับ
ใช่ ใช่จะ
อือฮึ
อ๋อ
ทำเงี้ยนั่งเงี้ย
ครับ
แล้วก็เขียนอย่าง
ทุกคนเห็นหมด
อ๋อทางโหราศาสตร์ไทยก็มี
นี้เลย
ทางโหราศาสตร์ไทยก็มีอา
มีนับดาวเหมือนกันดาวเกตดาว
นับดาวไง
ครับ
แล้วแล้วก็ไล่ไล่ไล่เรือนตนุกดุมพระสัชชะพันธุปุตตะอริมรณวินัย
อะไรอย่างนี้ อ่านี่คือเลิก
ครับ
เขาก็ไล่กัน
ทั้งหลายแหละ
อือฮึ เออ ทำไมโกผ่องอยู่ ๆ มีวิชาขึ้นมาทั้ง ๆที่
ใช่
ดูเป็นปุโรหิตขึ้นมาทันที
ไม่ ถูกต้อง อะฮะ อืม
พระองค์จตุคามเนี่ย
ให้ขึ้นมา
เป็นนักรบแห่งทะเลใต้
ครับ
ต้องรู้เดือนรู้ดาว
อือฮึ
ในการที่จะเดินทะเลออกทะเลแล้วรู้ลมมางี้แล้วก็จะดูได้
ออกทะเลเดินเรือ
ครับ
เขาต้องใช้ศาสตร์นี้
อือฮึ
แล้วก็ใช้ศาสตร์ระบบธาตุ
ครับ
ขึ้นมาเพื่อเพื่ออะไร เขามีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
อืม
อากาศธาตุ
ครับ
มันต้องมีวิญญาณธาตุด้วยเพราะ
อือฮึ
อ่า
วิญญาณธาตุเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์ขึ้นได้มีชีวิตเขาเรียกมีชีวิตขึ้นได้
อืม อะฮะ ครับผม
โดยการวางลัคนาเลิกเนี่ยเลิกที่บอก
เลิก
อืม
เลิกยาแฝด
ครับผม แล้วยังไงครับ ไป แล้วก็คือพอเห็นโกผ่องทำได้ คุณอาเกิดอะไรขึ้น?
ไอ้ไอ้ช่วงนั้นก็ดูผ่านๆยังไม่สนใจอะไร
ก็ยังไม่สนใจอีก โอ้โฮ นี่
ไม่
สุดยอดเลย
แข็งมากเลยนะ แข็งมากเลย ก็ยัง เออ อืม ก็อืมเป็นพิธีกรรม
เป็นหนูหนูไปตั้งแต่ขอหวยแล้วอ่ะ
อะฮะ
ไม่ก็ไป
ครับ
เสร็จแล้วก็มันก็ยังมีที่ตื่นตาตื่นใจคือหลักเมืองเนี่ยพวกทำเนี่ยตังไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพนู่นเจ้าภาพนี่
ครับ
อ่า
ถามว่าเอาตังมาจากไหน
อืม ครับ
เขาลูกศิษย์ถูกหวยห้าสิบล้านครับ
อุ๊ย
ตู้ปึ้งเดียวก็ได้ทุนมาเลย
นี่ล่ะ
อะฮะ
ท่านบอกมึงเอาไปเลย เนี่ย
คราวนี้เราก็เริ่มเห็นสิ่ง เขาเรียกอะไรอะ สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากหลาย
อืม
ๆ คน
ใช่
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเชื่อสนิทใจเลยว่า เฮ้ย มีเรื่องของการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
คดีแรกของคดีที่คดีน้ำจิ้ม ลูกสาว ลูกสาวของราชาอาบอบนวดแถวถนนศรีอยุธยาไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา
ครับๆแปลว่าคดี คดีนี้เนี่ยมาก่อนคดีโจแอน
มาก่อนนะช่วง
อ๋อเป็นคดี
อานี่ฟังให้ดีนะฟังให้
นี้ไอ้นี่มันสาม
คดีออเดิร์ฟเป็นคดีออเดิร์ฟก่อน
ดีนะ เป็นคดีเริ่มต้น
คดีเริ่มต้นเลยพวกเนี้ยมาแกไปถูกพระเนี่ย
ครับ อา ครับ
ก็ทำเกี่ยวข้องกับพระพระเนี่ย
อืม
ก็ไปหลอกแกทำหน้าหน้าทองทำอะไรทำอะไรแล้วก็แกก็ฝากว่าเอาของเนี่ยมาลง
อืม
อือฮึ
แหวนเพชรแหวนอะไรเนี่ยมูลค่าห้าสิบกว่าล้าน
ครับ
ไอ้พระนี่ก็ทำพิธีปั๊บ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 มับ
รวบหมด
หายไปเลย
รวบหายไปพร้อมเงิน
เออแล้วก็
มีอิทธิฤทธิ์ด้วยหายตัวได้
ใช่
หายไปเลย
ครับ
แล้วก็ไปเอาเพชรตาแมวเข้าไปด้วยแหวนเพชรตาแมวของมรดก
ครับ
อะไรเป็นตาแมวด้วย
เขาด้วยเอาไปด้วย
อืม
เขาก็ประกาศไว้ตามแมวนี่ก็ให้สองแสนถ้าตามได้นะแล้วก็ไอ้นี่
ครับ
ไอ้นี่เงินรางวัลเนี่ยห้าสิบล้านเนี่ยจะเอาอะไรก็ได้เขาให้
อืม
เขาเป็นเพื่อนนายนายก็มาบอกผม
ครับ
ผมก็บอกรับสิ
อืม
ไปรับมาโทรไปหาโกผ่องด้วย
ครับ ครับ
ให้โกผ่องช่วย
โกพ่องเราต้องช่วยกันทำมาหากินเลย
อา ๆ <laughs> อะฮะ
พอมาพ่อก็มานั่งทรง
ครับ
พอทรงเสร็จแล้วก็บอกพ่อมันมีคดีงี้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 ก็เลยท่านก็ทำให้ก็เอารูปมันมาไปฝังปุ๊บใส่ใส่พยันพอแล้วก็อ่ะติดตัวไปเดี๋ยวมันไปไหนไม่ได้เดี๋ยวมันมาหามึงเอง
ครับ
ครับไป โอเคเราก็สืบ จนกระทั่ง
สืบไปตามกระบวนการของเรา
อ่าตามกระบวนการนะปั๊บเสร็จแล้วก็
ครับ
ไม่ถึงสองคืนน่ะ ผมก็จับได้ จับไปเนี้ยพระพระองค์เนี้ย
ครับ
ที่เอาทรัพย์สินเข้าไปแล้วก็ขยายผล
อือฮึ
แล้วถามถามเขาบอกว่า เออเอ๊ะ หนีไปไหนแล้วทำไมไม่หนีออก นอกประเทศไปเนี่ยของก็ตั้งเยอะขายได้แล้วไป
อืม ครับ
รวยนะ ไม่รู้เป็นไง
อือฮึ
ออกเรือไปทะเลเรือมันก็วนอยู่นั่นแหละ
อ้าวเหรอ
ไม่ไปไหนอะไร
อา ๆ ออกทะเลไปแล้ว
ออกทะเลไปแล้วมันจะ
จะจะไปต่างประเทศแล้ว
มันจะไปตราดเกาะกงนู้น
อาครับ
อ๋อฝั่งนู้น
แต่วน
วนอยู่นั่นแหละแล้วไปไม่ถูกก็กลับมากลับมาที่เดิมกลับมาที่พัทยา
ครับ อือฮึ
กลับมาเพราะเช่าจากพัทยาไปย้ายไปส่งนะ
ครับ ไล่ผีไหม
ได้นะ
โกผ่องไล่ผีไหม?
เอ่อไล่
ครับ
ไล่ผีแบบเป็น ตัวเป็นตนมาหามมาเงี้ย
อืม
ไม่มีไม่ได้ทำแต่ว่า
อืม
มีคนมาบอกว่าไอ้ตรงนี้เป็นอย่างนี้งี้ท่านก็บอกให้อ่าทางนี้ไปทำอย่างนี้นะ
ครับ ให้ไปทำอะไร?
อ๋อก็คือบอกเป็นพิธีให้ไปทำเองอย่างนี้
เออไปทำเองเงี้ยไปทำเองเงี้ย
อา เหมือนเวลาเราสืบคดีเหมือนกัน
อืมเนี่ยนะไปทำเองไปแก้กันเองอย่างนี้งี้งี้งี้
อะฮะ ล ครับ พอดีผมเห็นมีมีดไง มีมีดหมอโกผ่องไง ก็ไม่รู้ว่า
อ๋อที่พี่เจบอกว่าราคาสูงมาก
มีดเอาไว้ไป
อ้อ
ไปพลิกแผ่นดิน
พลิกแผ่นดินคือ
แผ่นดินเก่าก็
ครับ
อ๋อมันไปเปลี่ยนหน้าดินอย่างนี้เหรอะคะ
เปลี่ยนเป็นแผ่นเปลี่ยนหน้าดินก็เป็นแผ่นดินใหม่แล้ว
อ๋อ
อา จากแผ่นดินที่มีอาถรรพ์ อะไรอย่างงี้ ต้องอาถรรพ์ไปล้างอาถรรพ์เคลียร์
ครับครับ
ปกติต้องแบบต้องใช้น้ำมนต์ธรณีสารต้องทำพิธี
พื้นที่ได้ อ
อืม
พลิกหน้าดินอะไรอย่างนี้อันนี้ใช้แค่มีดหมอเพราะ
า
ใช่แค่ไม่มองถ้าลง
ถ้าลงไว้แล้วอะไรอย่าง
อะฮะ
อืม
อา โอเค อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะว่า อะ โกผ่องเป็นใคร คุณจะได้รู้ตัวละครนะ
อ่า
อืม
อา แล้วก็มีอาจัดแจง แล้วก็มีนายตำรวจอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ใน
ใช่
ในเรื่องที่
กำลังจะพูดต่อไป
กำลังจะพูดต่อไปนี้ เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องของคดีฆ่าแหม่มโจแอน หนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณอาจัดแจงให้ข้อมูลและเขียนล้วนๆเลย คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อตอนโจแอนเนี่ยเป็นชาวอังกฤษมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
อ๋อเป็นนักท่องเที่ยว
อ่า
อ่า คือโจแอนมีการบอกว่าจะกลับให้ทันคริสต์มาส
อ่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้กลับไปครับ ก็เลยมีการแจ้งความมันขึ้นมาว่ามีคนหาย
ในฐานะที่เป็นตำรวจนักสืบนะ
ครับ
เราคิดว่าคนหายเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาคือมันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว นึก พ่อช่วยผมหน่อย ออกไปข้างนอกอะ
จริงเหรอนี่นี่คือให้พ่อช่วยอยู่ตลอดเวลาเหรอฮะ
จุดธูป จุดธูปครึ่งดอกครับ
ครับ
เอารูปโจแอนเนี่ย ติดอาเนี่ยเอาห่อพยัญเนี่ยติดตัวไป แล้วก็เอามีดเนี่ยไปปักที่ รูปโจแอนไปปักไว้ที่บ้าน สะกดไว้
สะกดไว้ อืม
ผมนอนนะนะเตียงมันยวบเลยเอียงเลย
จริงฮะ
อ้าวชิบหายแล้วกูแต่ว่าในใจก็คิดแล้วอืม
ต้องเป็นโจแอนแน่นอน
อ่าใช่เขาไม่อยู่กับเราโทรเรียกผู้กำกับบอกผู้กำกับเจอเจอแล้วนี่ไง
อืมฮึ
อ๋อหน้าชัดเลย
ผมก็ร้องเลยบิงโกเลยมึงถ้าไม่ใช่พอกูว่าไม่เจอ
เออ
ก็จะสืบจากไสเหรอคะ
เออใช่สิ
เออ